กราบสวัสดีเพื่อนชาว One Punch Man ทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมช่อง Thoklan Channel ซึ่งวันนี้วันที่หนึ่งแล้วนะครับพฤศจิกาโซนิกเข้าละ เดี๋ยวเราจะทำการสุ่มโซนิกกันนะครับ ตอนนี้ ตัวดำผมมีอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสาม ใบ แต่อาวุธไม่พอไม่น่าจะได้อาวุธนะครับแต่เราไปสุ่มกันเลย ตัวเยอะเอาแค่ part หนึ่งพอนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปสุ่มขอรับอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะ ซึ่งทีมผมก็มีตัว buff คอมแค่เป็นโซนิกร่าง ยู อาร์ ครับ แต่วันนี้ผมอยากจะได้โซนิกพอดีเพราะว่ามันช่วยการบล็อกของซอมบี้แมนซอมบี้แมนคือจะตก meta ละซอมบี้แมน ยู อาร์ นะ ผมจะสุ่มแค่หนึ่งร้อยแปดสิบพอทุกคนไป เดี๋ยวเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ ไม่รีรอเลยกดเลย
俺の街に落ちてんじゃねえ。
มาครับสิบครั้งแรกดูก่อนนะ นั่นแหละครับ แล้วก็สิบครั้งต่อๆไปผมจะสุ่มโดยการกดข้ามเลยนะครับไม่ไม่ดูละ เพราะว่าเราจะสุ่มแค่หนึ่งร้อยแปดสิบใบเท่านั้น เอาแค่ตัวครับไม่สนไม่สนใจอะไรละ ผมจะได้ เอามาประดับทีมเฉยๆโซนิก ยู อาร์ นะเผื่อจะได้ใช้ในอนาคตครับ
風神脚。
ครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาเกินครึ่งทางแล้ว เหลืออีกไม่กี่ใบเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวลองไปเช็คดูก่อนว่าเหลืออีกกี่ใบ ตอนนี้สุ่มไปที่หนึ่งร้อยสิบเหลืออีกเจ็ดสิบครั้งครับ ก็กดต่อครับผม ผมลืมบอกไปครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เซิร์ฟหกหนึ่งห้านะครับ เซิร์ฟเดียวกับคลิปที่แล้วเลยที่สุ่มกาโร่ เหมือนแบบ ไม่อยากทำอะไรแล้วคลิปอะลงคลิปครั้งละเดือนเดือนละครั้ง <laughs> เดี๋ยวอาจจะ รีวิวรีวิวการปั้นโซนิกคลิปปั้นโซนิกนิดนึงมั้งนะ ถ้ามีเวลานะครับ แล้วก็จะ รีวิว ไม่เชิงรีวิวเลย จะ
地上人ども
ทำ
我はヒーロー。
กาโร่ขึ้น part สอง อาจจะมีคลิปทำกาโร่ขึ้น part สอง เพราะว่าผมขาดแค่ หินพัฒนาฮีโร่อันเดียว จะเอาจากของแจกฟรี โอเคครับ อีก สิบ ครั้งสุดท้าย มา ไม่ต้องลุ้นเลยครับ ได้อยู่แล้ว หมายถึงได้ในกิจกรรมนะครับ ข้างนอกนี่ไม่น่าจะได้อะไร โอเครับของครับ อืม ได้ลูกแก้วโซนิก มีสองลูกนะ ผม ผมไม่น่าสุ่มต่อนะ เอาแค่ part เดียว part หนึ่งพอนะครับ ต้องเก็บตัวไว้สุ่มเกียโรอีก คอเกียโร อ่า มันหายากจังตรงนี้
この俺にでかい態度さえ取らなければ
สามารถปลุกได้ไหมไม่ได้
見逃してやってもよかったんだがな。
ผมเข้าไปดูในตรงภาพแล้วกันนะ โอเค ตรงภาพง่ายกว่า กดเปิดใช้เลยครับผม ไม่รอฮะ คะแนนพลังเพิ่มมาครั้งละ หมื่นห้าพัน ไม่เยอะครับ ไม่เยอะ <laughs> เบสิกมาก หมื่นห้าพัน เนี่ย เรียบร้อยครับผม ได้เวลาปลุกตื่น โซนิกยูอา ประสานภาพ โอ้โห เอฟเฟกต์แม่งอย่างแคบอะ ให้ดูอะไรเนี่ย <laughs> โอเคครับผม ได้มาละ คลิปนี้ก็อาจจะสั้นนะครับ ไม่ได้เยอะอะไรมาก เพราะผมไม่ได้ ไม่ได้อยากที่จะทำเยอะนะครับ พลังเริ่มต้นที่ สิบสอง ล้าน โอเค ก็ประมาณนี้ ส่วนกาโร่ กาโร่ผม part หนึ่งนะ ผมขาดแค่ เอ่อ หินพัฒนาจริงๆ พลังอยู่ที่ สิบแปด หมายถึง เอ่อ เอช พี สิบแปด ล้าน critical damage อะไรตามนั้นนะครับ ส่วนอันนี้ก็ตามนี้ คือไม่ได้ปั้นอะไรแหละ มีแค่เล็กๆน้อยๆก็แบบสะสมไปเรื่อยๆครับ ยังไม่ห้าดาวเหลืองเลยซ้ำ อ่า เนี่ยผมรอกิจกรรมจากตรงนี้นะครับ ที่จะได้หินพัฒนา เพื่อเอามาสานต่อกาโร่เป็น part สอง โอเคครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม